คุณบิวครับ ตอนนี้ลูกกับเมียผมไม่มีเงินซื้อข้าวกินแล้วนะครับ
อะไรของแกอีกวะ รีบไสหัวไปเลยนะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ไม่มีอะไรหรอกครับคุณแอนคือว่าเฟซเขาเนี่ย
ฉันไม่ได้ถามคุณค่ะ ไหนคุณเล่ามาสิคะ
คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับท่านประธาน คุณบิวเขาไม่ยอมจ่ายเงินเดือนพวกผมมาสามเดือนแล้วครับ ผมไปหาเขาตั้งหลายรอบ เขาก็ไม่ยอมจ่ายให้สักทีครับ
สามเดือน
ใช่ครับ ผมกับเพื่อนไม่มีเงินซื้อข้าวกินแล้วครับ เพราะงั้น คุณบิวช่วยจ่ายเงินเดือนให้พวกผมด้วยนะครับ ผมขอร้องแล้วครับ
ถ้าแกพูดมากกว่านี้ฉันไล่แกออกแน่
คุณบิว ออกไปรอฉันข้างนอกก่อน
ถ้าแกพูดมากกว่านี้ เงินเดือนแกก็จะไม่ได้สักบาท จำใส่สมองไว้ด้วย
คุณเฟิร์สคะ เดี๋ยวฉันตามเรื่องนี้ให้นะคะ ฮัลโหลค่ะคุณแมน ฉันมีเรื่องอยากถามหน่อยค่ะ ฝ่ายการเงินจ่ายเงินเดือนให้คนงานครบหรือยังคะ อ๋อ จ่ายแล้วเหรอคะ ครบทุกเดือนด้วย อะไรนะคะ คุณบิวเป็นคนไปรับเงินเดือนเองทุกเดือนเลยเหรอคะ ค่ะ ฉันเข้าใจแล้วค่ะ คุณบิว เข้ามาพบฉันหน่อย คุณบิว ทำไมคุณถึงไม่จ่ายเงินเดือนให้คนงาน
เออ
ฉันถาม ทำไมไม่ตอบ
ไม่ใช่ผมไม่อยากจ่ายนะครับคุณแอนแต่ว่า คุณแมนฝ่ายการเงินสิครับไม่ยอมสั่งจ่ายเงินเดือนให้พนักงานสักที ไม่ไหวจริงๆเลยนะครับคุณแมนเนี่ย
นี่คุณยังกล้าโกหกอีกเหรอ
นี่แกไปพูดอะไรกับคุณแอนฮะ ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม ถ้าแกพูดอะไรไม่เข้าท่า ฉันจะไม่จ่ายเงินแกแม้แต่บาทเดียว หรือว่าแกจะโดนไล่ออกด้วยฮะ
หยุดนะคุณบิว ต่อหน้าฉัน คุณยังกล้าทำนิสัยแบบนี้อีกเหรอ
เออ เออคุณแอนครับผมโดนใส่ร้ายครับ คุณแอนอย่าไปเชื่อมันนะครับ คือ มันรวมหัวกับการเงินครับเพื่อที่จะใส่ร้ายผม
ใส่ร้ายงั้นเหรอ
ใช่ครับใส่ร้ายผมครับ
ฉันเพิ่งคุยกับคุณแมนเมื่อกี้ เขาบอกว่าเขาจ่ายเงินเดือนทุกเดือน แล้วคุณบิวเอง ก็เป็นคนไปรับเงินเดือนเองกับมือไม่ใช่เหรอคะ เขาหรือคุณกันแน่ที่ถูกใส่ร้าย คุณบิว คุณทำงานกับฉันมากี่ปี ฉันเคยเอาเปรียบคุณไหม
เรื่องนี้ผมอธิบายได้นะครับคุณแอนคุณแอนฟังผมก่อนนะครับ
นี่คุณยังจะอธิบายอีกเหรอคะ คุณรู้ไหม เงินนี่เขาแลกมาด้วยหยาดเหงื่อ เขาทำงานเหนื่อยแทบตาย เพื่อที่จะเอาเงินไปให้ครอบครัว ฉันถามจริงๆเถอะ คุณยังมีความเป็นคนอยู่ไหม เงินของคนใช้แรงงาน คุณก็ยังกล้าโกง ฉันไม่สนนะคะ ว่าคุณจะใช้วิธีไหน แต่วันนี้คุณต้องหาเงินมาคืนคนงานให้ครบ ไม่งั้น ฉันจะแจ้งความ
ได้ครับคุณแอน
ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเขาจะหาเงินมาจ่ายคุณกับเพื่อนของคุณได้แน่นอนค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
นี่ครับคุณแอน
นี่ค่ะ ฉันให้คุณเพิ่มอีกหนึ่งแสน เงินนี้ฉันให้คุณและคนงานทุกคน เอาไปแบ่งกันนะคะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถือซะว่าเป็นคำขอโทษจากฉัน ที่ดูแลพวกคุณได้ไม่ดี จนทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ ฉันขอโทษนะคะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
คุณนายครับ เห็นกับที่ผมทำงานให้คุณแอนมานานหวังว่าคุณนายคงจะไม่หักเงินเดือนผมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ฉันไม่หักเงินเดือนคุณหรอก
ขอบคุณนะครับคุณแอน
แต่ฉันจะไล่คุณออกแทน คุณรู้ไหม คุณมันแย่แค่ไหน คนงานพวกนี้เขาตั้งใจทำงานหนักให้กับบริษัทของเรา คุณทำแบบนี้กับพวกเขาได้ยังไง คนที่กล้าเอาเปรียบแม้กระทั่งคนหาเช้ากินค่ำแบบคุณ ไม่สมควรที่จะทำงานในบริษัทของฉัน ออกไปซะ
เอ่อคุณนายครับผมขอโอกาส
เชิญ